สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้าเขาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแอดจอยก็มีให้หลากหลายแนวทางนะจ๊ะสำหรับไส้หุ้นหุ้นนี่เคอีหุ้นหางเสงเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้าแนวทางลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์จ้าแนวทางหวยฮานอยเจอกันทุกวันลาวสตาร์เจอกันทุกวันเนาะจ้าแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยจ้าสำหรับรัฐบาลไทยวันที่16เนาะจ้ามื้อนี้รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรสูตรแรกคือลงไปวันที่15ถ้าสนใจหรือว่าหาแนวทางบ่เจอสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบที่คือกันเนาะจ้าค่ะ ถ้าสนใจก็รับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่16จ้ามื้อนี้เดือน3สำหรับผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้าวันที่15เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้า สำหรับวันที่15น้อยมัดรวมให้เด่นไปที่37วิ่งรูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจ219พลาดไปจ้าลาง50พลาดไปเนาะสำหรับรอบเฉพาะกิจจ้าสำหรับรอบพิเศษ094พลาดไปจ้า2ตัวรางพิเศษคือ39 39ของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะจ้าเข้าเด่น3วิ่งรูด3สำหรับรอบพิเศษจ้ะโอ้โหน่าเสียดาย สำหรับรอบปกติ334ชุด สูตร3ตัวแอดจอยจับให้944เข้ามาเบิ้ลหน้า334 34นี่ถือว่าจับคู่เข้ากันไปตรงๆจ้ะสำหรับสูตร2ตัวของเฮาจ้า มาตรงๆเด่น3วิ่งรูด3มา ลาง85พลาดไปจ้าสำหรับรอบ VIP จ้า556 56นี่พลาดไปเนาะ2ตัวล่างคือ47 47จับคู่เข้าไปที่ตัวกับ74โอ้โหมือนี้แอดจอยเน้นผิดตัวเบิดเลยเนาะจ้า สำหรับสูตร3ตัวเด่น7วิ่งรูด7ของเฮามาจ้ะสำหรับสูตร3ตัวพลาดไปเนาะสำหรับ มือนี้แอดจอยกันเบิ้ลให้44กับ55มาเบิ้ลหน้า55 เบิ้ลหามาแต่ว่ามาอยู่เบิ้ลหน้าเนาะจ้าโอเคสำหรับฮานอยมัดรวมของมื้อวานจ้าวันที่15ตามนี้เลยเนาะจ้าเข้าซองน้อยจ้ารอบปกติแล้วก็รอบ VIP จ้าโอ้เสียดาย39มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมวันที่16จ้าก่อนสิไปรับชมฝากคำเตือนไว้นิดนึงจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบคอยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าถ้าแนวทางหลุดบ่อยๆถ้าแนวทางพลาดบ่อยๆก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้าอันนี้คือแอดจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจ้าแนวทางอาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า อย่างที่บอกไปเลยเนาะว่าถ้าแนวทางพลาดบ่อยๆก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้จ้ะรอให้แนวทางเข้ารอให้แนวทางมาตามสูตรแล้วก็คอยตามกันใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ให้ไปที่เด่น 2-1 วิ่งรูด จับคู่2มี 24 25 29 20 1มี19 14 15 12สำหรับสายเบิ้ลจ้าสายเบิ้ลแอดจอยติดเบิ้ลไว้ที่ โอ้โหมือนี้ติดเบิ้ล22กับ11อ่ะแอดจอยขอเอาแค่11ละค่ะนอกจากสำหรับสายเบิ้ลจ้า สำหรับชุดกันจ้ากันจับให้89 80 81สำหรับ81อยู่ชุดกันจะ811 882 81 82อยู่สุดกันจ้ะสำหรับ3ตัวจ้ะ120 124 215 211นี่คือสุด3ตัวบนสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเราจะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบที่เหมือนกันจ้า3ตัวแอดจอยโคเน้นไปที่211กับ124กันจ้าเน้นไปที่81 82 เบิ้ล11มื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่11 22ขอเอา11ละกันจ้า เด่น1วิ่งรูด1ขอเน้นไปที่15 14 29 20แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี้เลยจ้าหามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า